เพื่อนๆครับวันนี้วันที่สามสิบเอ็ดธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับเอ่อเป็นวันสิ้นปีพอดีนะ ก็ถือได้ว่าเป็นวันส่งท้ายปีเก่าแล้วก็ต้อนรับปีใหม่นะครับ จากปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดไปปีสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนาะ ก็จะขอเชิญ เพื่อนๆ ชาวพุทธวจนะนะครับและเพื่อนๆพุทธศาสนิกชนทุกคนนะครับที่เลื่อนผ่านมาเจอคลิปนี้เนาะ ก็มาสัจชายะ คำพระศาสดาร่วมกันนะครับข้ามปีกันไปเลยเนาะเพื่อนๆเนาะ จะได้พบกับสิ่งดีๆ และมีความสุขกันทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มสัจชายะพร้อมๆกันเลยนะครับ อิทะภิกขเว อริยสาวโก ปฏิจจสมุปปาทัญเยวะสาธุกัง โยนิโสมนสิกโรติ ภิกขุทั้งหลายอริยสาวกในธรรมวินัยนี้ ย่อมกระทำไว้ในใจโดยแยบคายเป็นอย่างดี ซึ่งปฏิจจสมุปบาทนั้นเทียวดังนี้ว่า อิมัสมิงสติอิทังโหติเมื่อสิ่งนี้มีสิ่งนี้ย่อมมี อิมัสสุปปาทาอิทังอุปัชชติ เพราะการเกิดขึ้นแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงเกิดขึ้น อิมัสมิงอสติอิทังนะโหติเมื่อสิ่งนี้ไม่มีสิ่งนี้ย่อมไม่มี อิมัสสะนิโรธาอิทังนิรุชฌติเพราะการดับไปแห่งสิ่งนี้สิ่งนี้จึงดับไป ยัตถิทังได้แก่สิ่งเหล่านี้คือ อวิชชาปัจจยาสังขาราเพราะมีอวิชชาเป็นปัจจัยจึงมีสังขารทั้งหลาย สังขารปัจจยาวิญญาณัง เพราะมีสังขารเป็นปัจจัย จึงมีวิญญาณ วิญญาณปัจจยานามรูปัง เพราะมีวิญญาณเป็นปัจจัยจึงมีนามรูปนามรูปปัจจยาสลายตนังเพราะมีนามรูปเป็นปัจจัยจึงมีสลายตนะ สลายตนะปัจจยาผัสโสเพราะมีสลายตนะเป็นปัจจัยจึงมีผัสสะ ผัสสะปัจจยาเวทนาเพราะมีผัสสะเป็นปัจจัยจึงมีเวทนา เวทนาปัจจยาตัณหา เพราะมีเวทนาเป็นปัจจัยจึงมีตัณหา ตัณหานะปัจจยาอุปาทานังเพราะมีตัณหาเป็นปัจจัยจึงมีอุปาทาน อุปาทานะปัจจยาภโว เพราะมีอุปาทานเป็นปัจจัยจึงมีภพ ภวะปัจจยาชาติ เพราะมีภพเป็นปัจจัยจึงมีชาติ ชาติปัจจยาชรามรณังโสกปริเทวะทุกขโทมนัสอุปายาสะทั้งหลายจึงเกิดขึ้น เอวะเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะสมุทโยโหติ การเกิดขึ้นพร้อมแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ อวิชชายะตเววะอเสสวิราคะนิโรธา สังขาระนิโรโธ เพราะความจางคายดับไปโดยไม่เหลือแห่งอวิชชานั้นนั่นเทียว จึงมีความดับแห่งสังขาร สังขาระนิโรธา วิญญาณนิโรโธ เพราะความดับไปแห่งสังขารจึงมีความดับแห่งวิญญาณ วิญญาณนิโรธา นามรูปนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งวิญญาณจึงมีความดับแห่งนามรูป นามรูปนิโรธา สลายตนะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งนามรูปจึงมีความดับแห่งสลายตนะ สลายตนะนิโรธา ผัสสะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งสลายตนะจึงมีความดับแห่งผัสสะ ผัสสะนิโรธา เวทนานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งผัสสะจึงมีความดับแห่งเวทนา เวทนานิโรธา ตัณหานิโรโธ เพราะมีความดับแห่งเวทนาจึงมีความดับแห่งตัณหา ตัณหานิโรธา อุปาทานะนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งตัณหาจึงมีความดับแห่งอุปาทาน อุปาทานะนิโรธา ภวนิโรโธ เพราะมีความดับแห่งอุปาทาน จึงมีความดับแห่งภพ ภวนิโรธา ชาตินิโรโธ เพราะมีความดับแห่งภพจึงมีความดับแห่งชาติ ชาตินิโรธา ชรามรณัง โสกะปริเทวะ ทุกขโทมนัส อุปายาสะทั้งหลายจึงดับสิ้น เอวะเมตัสสะเกวลัสสะทุกขขันธัสสะ นิโรโธโหตีติ ความดับลงแห่งกองทุกข์ทั้งสิ้นนี้ย่อมมีด้วยอาการอย่างนี้ ดังนี้ สาธุ ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับการสัจยะปฏิจจสมุปปาโทข้ามปีนะครับ ท้ายนี้นะครับก็ถือโอกาสสวัสดีปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ ก็ขออวยพรให้เพื่อนๆทุกๆท่านนะครับ มีความสุขความเจริญในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้นะครับ ให้มีดวงตาเห็นธรรมสำเร็จมรรคผลนิพพานในอนาคตกาลอันใกล้ทุกท่านทุกคนเทอญ แล้วไว้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ